วันนี้พลังงานไพ่จะบอกอะไรกับคุณ เรามาดูพลังงานไพ่ของคุณวันนี้นะ พลังงานไพ่จะบอกอะไรกับคุณภายในวันนี้ เป็นดวงแรนดอมนะ เป็นคลิปโดยรวมพลังงานไพ่จะบอกอะไรกับคุณภายในวันนี้ ขอ3ใบนะ เขาพลังงานไพ่จะบอกอะไรกับคุณ คุณเป็นผู้หญิงที่เก่ง คุณเป็นผู้หญิงที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณเก่งมาก The Strength เวลานี้คุณคิดมากคิดเยอะใช่ไหม คิดถึงเรื่องต่างๆนานา ทุกสิ่งทุกอย่างต่อไปนี้คุณจะเจอแต่สิ่งดีๆนะ Judgment คุณเป็นคนที่ ทำบุญ คุณเป็นคนที่จิตใจดี คุณเป็นคนที่ ชอบทำบุญ เขาคิดถึงคุณ คุณเป็นคนที่เก่ง คุณเป็นคนที่มีความสามารถหลายด้าน คุณเป็นคนที่อยู่ได้ตัวเอง คุณจะมีโชคด้านการเงินนะ คุณเป็นคนที่มีการเงินเข้ามาอย่าง มากมาย วันนี้โชคของคุณ9เหรียญประสบการณ์กรธาตุดี คุณมีความเป็นอยู่ที่ดีมากๆ การเงินของคุณเข้ามาอย่างแน่นอน คุณมีโชคด้านการเงิน พลังงานไพ่ของวันนี้ของคุณ ดีมากๆ